นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเศรษฐกิจแถวนี้กันนะครับ เศรษฐกิจ นี่ครับ จัดบูธนะครับ เป็นตลาดนัดนะครับผม แถวนี้จะเป็นตึกแถวทั้งนั้นนะครับ นะครับ ตึกแถวนะ มีร้านไดนาโมนะครับ มีห้องพักรายวันนะครับผมเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับ ร้านผมนะครับ ร้านป้ายนะครับผม เคอรี่นะครับผมโรงกลึง และอีกหลายร้านนะครับ ทางนะ แถวนี้ครับ จะโดนเวนคืนหมดเลยนะครับผม นี่ครับ แต่ตึก ยันตึกแรกเลยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นร้าน ทุกอย่าง 20 บาทนะครับ รถเยอะมาก โดนหมดนะครับผมนู่นครับ ตลาด ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตลาดคลองถมนะครับ และตลาดสดนะครับผม ด้านซ้ายมือจะเป็นสนามกีฬานะครับ ครับร้านค้านะครับ ครับสนามกีฬานะครับผม นะครับ คนเยอะนะครับ นี่ครับเศรษฐกิจครับ นั่นครับ สเตเดียม ไปเข้าเที่ยวตลาด วันนี้คนเยอะหน่อยนะครับผม ทับทิมกรอบ ข้าวนะครับ อาหารทะเล ขนม ผัดไทย ไทยนะครับ คนเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวนะอีกนะ
ไม่อันนั้นปักไว้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันตั้ง
ปิ้งย่างนะครับผม ขนม ขายเสื้อผ้านะครับ ด้านในจะเป็นตลาดนะครับ ตลาดขายผัก ขายอะไรเยอะแยะนะครับผม นู่นนะครับ คนไปด้านในครับ นี่จะเป็นขายเสื้อผ้านะครับผม ตอนนี้เวลาตอนเย็นนะครับตลาดนะ มืดฝนครับ นี่ครับเป็นอาคารนะครับ ศูนย์สุข ภาวะชุมชนนะครับมีเชียงรุ้งนะครับผม นี่เป็นลานนะครับ ตอนนี้มืดฟ้ามืดฝนนะครับ ฝนจะตก ตลาดนัดนะครับ มีสองฝั่งนะครับผม นู่นนะครับ นี่เป็นโซนขายเสื้อผ้าครับ ผ้ารองเท้านะครับ เคสมือถือนะครับ กระเป๋านะครับเนี่ย ครับผม ของเล่น เสื้อผ้าเด็กผลไม้ครับ ขายหวยนะครับเนี่ยครับ โซนกลางนะครับผมตลาดนะครับตลาดสด ขนมนะครับ อาหารทะเลนะครับ นู่นครับตลาดนะครับคนเยอะนะครับผม ชุมชนนะครับ อาหารแห้งครับ กับข้าวนะครับ ขายขนมนะครับ นี่ครับ ตรงด้านหน้านี้จะเป็นอำเภอนะครับผมตรงข้ามกันจะเป็นโรงพยาบาลนะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับนี่ครับส่วนโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแถวนี้ครับนี่ตลาดนัดนะครับผมเนี่ยครับทั้งสองฝั่งนะครับผม ซ้ายและขวานะครับ เต็มเลยนะครับผม นะครับ พื้นที่เศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับผม การทำทางของ โครงการรถไฟนะครับ โครงการรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ นู่นนะครับนู่นเป็นอำเภอนะครับผมตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็นสนามกีฬากลางนะครับผม ด้านหน้านี่เป็นสนามกีฬากลางนะครับผม ครับ ไก่ทอด โครงไก่ทอดนะครับ ครับ ด้านนอกนะครับผม ลูกชิ้นนะครับ ปลาหมึกอาหารทะเลนะครับผม แยะนะครับ ซูชิ ไส้กรอก ผลไม้นะครับผม หน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงหัวตึกนะครับผมด้านในนะครับ ถ่ายวิดีโอเนี่ย นี่ครับ นู่นนะครับคืออำเภอนะครับผม ตรงข้ามคือโรงพยาบาลนะครับนู่นครับ มาดูหลักนะครับ หลักขาวแดงนะครับนี่ครับ นี่คือตึกแถวนะครับฝั่งนี้จะโดนรื้อหมดเลยนะครับผม เดือดร้อนนะครับผมได้ค่าเวนคืนน้อยนะครับ นี่ หลังตึกนะครับ ครับดู เขต หลักครับ นี่ครับ ทั้งเขตสถานีนะครับและ เขตถนนนะครับผม สถานีอยู่ด้านตรงหน้าครับตรงข้ามเลยครับ แถวทุ่งนานะครับเป็นสถานีหมดเลยนะครับผมแต่นี่เป็นเวนคืนถนนนะครับเนี่ย ตึกแถวพวกนี้ครับ โดนเวนคืนหมดเลยนะครับผม นู่นคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับผม เดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ค่าตึกแถวนะครับได้ น้อยมากนะครับผม ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มกับ การที่จะต้องออกไปหาที่อยู่ใหม่นะครับผม ดูตึกแถวนะครับ เขาทำธุรกิจกันนะครับผม ต้องมาหาที่ย้ายที่นะครับ ไปซื้อที่มันก็ไม่คุ้มนะครับผมมันแพงนะครับผม เดี๋ยวดูไปดูหน้าตึก นี่ครับมาดูส่วนอาคารตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับผมโดนหมดนะครับตรงโค้งนั่นก็มีนะครับมีตึกแถวนะครับตั้งแต่ตรงนี้ครับ นี่ครับโดนหมดเลยนะครับผมเนี่ย ตึกนะครับร้านขายของนะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยเดือดร้อนกันหมดเลยนะครับผมเนี่ย ไปถึงนู่นครับถึงตลาดคลองถมนะครับที่ผมเดินมานะครับเนี่ย ถึงนู่นเลยนะครับผมมีศรีสวัสดิ์นะครับผม เนี่ยร้านป้ายนะครับผม ร้านค้านะครับผมเฮงลิสซิ่งนะครับผมแล้วก็มีร้านซ่อมรถนะครับร้านไดนาโมอีกมากมายนะครับผม ที่เขาเดือดร้อนกันนะครับ ค่าตึกให้ไม่เยอะนะครับผมนี่ครับตรงหน้านี้เป็นสถานีนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยหลักนะครับ หลักขาวแดงนะครับผม อยู่ด้านหน้านะครับผม นู่นนะครับเห็นไหมครับตรงฝั่งนะครับเป็นเขตสถานีนะครับผม บางเจ้าก็ได้600 บาทต่อตารางวานะครับผม ธนารักษ์นะครับประเมินราคาให้นะครับทั้งที่เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับผม เนี่ย เจ้าของเขาก็บอกว่าตอนซื้อก็ 2-3 ล้านแล้วนะครับผม ให้ถูกครับให้ถูกมากนะครับตึกแถวนะครับตึกแถวนะครับเห็นไหม ตึกแถวเนี่ย เขาบอกว่าหาเงิน เดือนเดือนนึงเขาหาเงินได้เยอะกว่านะครับผมให้เขาแค่ห้องแค่1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับ มันไม่พอนะครับผม ดูครับเห็นไหมครับหลักขาวแดงนะครับอยู่โน่นนะครับ เดือดร้อนกันนะครับเดือดร้อนกันเยอะเลย ทั้งตลาดนะครับผม คลองถมนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับออกกันทั้งแถวนะครับผม ไม่ใช่แค่ที่นี่นะครับผมโซนนั้นนี่เป็นโซนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของสะพานนะครับผมยังมีด้านขวาอีกนะครับประมาณเก็บ200หลังคานะครับเป็นตึกแถวเหมือนกันนะครับผม นี่ครับร้านค้านะครับ เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนนู่นดูหลักขาวแดงนะครับเห็นไหมครับ นู่นครับเก็บมันตกนะครับนู่นครับ